Bang up with the tech, she's my number one. Rolling on my bed, girl, you can hit the blunt.
ขอบคุณซับนะคะ
จุ๊ม
จุ๊
คำว่าอืมเนี่ยแม่งเจ็บนะมันพูดแค่อืมอืมเนี่ยมันเจ็บนะ
ขอบคุณซับนะคะ จุ๊
ว่าสามปีไม่ได้ไปครับมันตรงกับวันเกิดพอดีอ่ะเสียดายอยู่นะ
ยินดีต้อนรับนะคะนายท่าน
ขอบคุณซับนะคะ
ถ้าจะเรียกน้องเมดให้มาทำที่นี่แล้วก็
จุ๊
ให้ร้องว่าเนียนเนียนนะ
อืม
ถ้าจะเรียก
ขอบคุณซับนะคะ จุ๊
เข้าแล้วค่ะกำลังเข้าค่ะต่อคิวอยู่ค่ะ อื
ขอบคุณซับนะคะ
ม
จุ๊
อืมค่ะมา stream บ่อยๆนะคะเราสนับสนุนอยู่ อืมครับอ้วน ครับ ครับอ้วนครับ อืม
อย่าแท็กมาเยอะพวกเนี้ย ไอตอนเนี้ยไม่เป็นไรหรอกไอตอนเนี้ย เออ ตอนไหนที่มันอยู่ด้วยกันนั้นนะ นะ เห็นอกเห็นใจกันบ้าง บอกให้หยุดก็หยุดกันได้ละแม่งกระเตงยังเห็นยังกระแทกกันมาอยู่ มันพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไงวะ
อะไรอะ อะไรอ่ะ เขาก็เป็นของเขาแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
อย่าแท็กมาเยอะพวกเนี้ย ไอตอนเนี้ยไม่เป็นไรหรอก
หรอ
ไอตอนเนี้ย เออ
ปกติไม่เคยขัดเลยนะ ใช่ปะ อืม
เดี๋ยวผมย้ายไปอยู่กรุงเทพอะน่าจะได้ ยาวๆ
On a sad day ใน Star Town
ซอเปลี่ยนไปเลยใครเปลี่ยนซอ บ้า เราจะมีสิทธิ์ไปเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้ยังไง เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนคนหนึ่งแหละ แบบว่า ก็ ก็นะ อืม
Cuma kasih tahu.
เชีย เชียโคตรเท่เอ้ยแล้วมีเราด้วยนี่หว่า มีย่าด้วยนี่ นี่ไง นี่มีย่าด้วย เอ้ยมีสามสาวครบเลย แสดงว่ารูปล่าสุดเลยปะอุ้ยอยากได้รูปอ่ะ อยากได้รูปอ่ะ อ๋อในดิสเลยครับ อยากได้รูป แต่ก่อนสอบไม่คัดจริงๆมา ไม่หรอก
ขอบคุณซับนะคะ จุ๊ม
ขอบคุณซับค่ะสองเดือนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อไม่ใช่ มัน มันกด มันคัดลอกไม่ได้อ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
ชิงธงผู้ชนะคือ อาร์ เค น้าไปเล่นชิงธงเหรอ รูปดีมากเลยอะรูปสวยจัด
พี่ดูไมเมดเน็ตไหมครับ
พี่ไม่ได้ดูครับ หนุมานเป็นลิงเหรอ
พี่ดูไมเมดเน็ตไหมครับ
พี่ไม่ได้ดูครับ มันมาอีกแล้ว
พี่ดูไมเมดเน็ตไหมครับ
พี่ไม่ได้ดูครับ ไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย ไอ้พี่แดดผุดสี
พี่ดูไมเมดเน็ตไหมครับ
นี่เปิดฟังตลอด พี่ไม่ได้ดูครับน้อง donate มันพังหรือเปล่าทำไมไอ้ที่นี่มัน donate เอ้ย donate มัน donate ฟรีหรือเปล่าวะทำไมมัน donate มาไม่เลิกเลยวะ พี่ไม่ได้ดูครับน้องพี่ไม่ได้ดูครับ
พี่ดูไมเมดเน็ตไหมครับ
ลองลองตอบมันดีๆไหมลองตอบมันดีๆแบบเผื่อมันจะแบบ ไม่เลิก donate อ่ะ พี่ไม่ได้ดูครับ แต่พี่รู้จักครับ
พี่ดู My Mate Nate ไหมครับ
กูบอกกูไม่ได้ดูมึงเป็นอะไรของมึงวะฮะลุยกะลี่
เฮียอะไรอ่ะ เฮียอะไรครับเนี่ย
คำคมแค่ลมปากอะคำลมต่างหากที่อยากทำอะ
ฮะ จะรอดูว่าจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า
ไอเอ็กซ์มึงทำอะไรอยู่เนี่ย กูถามจริงมึงทำอะไรอยู่เนี่ย มึงรู้ไหมเขาเรียกแก๊งอื่นมาเก็บเงินแก๊งละห้าล้าน และตอนนี้ เอ็น จี มันจะกระทืบกับกูแล้วเนี่ย แก๊งเขาจะกระทืบกันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ที่ในตรงบ่าวะเนี่ยอ๋อ อาบน้ำเสร็จมันหมาด
เขาไม่เห็นมี เพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอคะ
ใช่ครับ
หอมไหม
มาดมดูสิ
ดมได้แน่นะ
อืมเอาสิ แค่ดมนะแค่ดมนะ
อาบแล้วแน่นะ อืม รีซอร์น่าจะลงแก๊งลาซิตี้น่าจะ อืม อืม ไม่ ไม่ต้องเอาเรื่องไม่ต้องเอาเรื่องซอมาบอก แฟร์ก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอะเพราะแฟร์รู้ทุกอย่าง รู้ ทุกทุกอย่างเลยครับ อืม
ที่รัก หลับคาสายมาเยอะแล้วอ่ะขอหลับคาติงได้ไหมอ่ะ พอดีไม่ได้โดนส้นติงนอนไม่หลับอ่ะ
ไม่ใช่แค่บอกว่า ไม่ใช่แค่บอกว่าแบบว่า แบบว่ามีคนมาบอกว่า แบบว่ามีชอบไม่ก็คือแบบว่าชอบมีมีคนชอบมาบอกว่าอะไรนะซออยู่กับผู้หญิงคนนู้นอยู่กับผู้หญิงคนนี้หรือว่าแบบเอ้ยซอจะทำอย่างงู้นซอจะทำอย่างนี้ซอจะไปอยู่กรุงเทพซอจะ รู้ทุกอย่างครับ แค่ อืม นะครับ แต่ไอเรื่องไอเรื่องแก๊งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แฟนไม่ขอไม่พูดแล้วกันมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาถ้าอยากรู้ก็ไปถามเขาเอาหรือว่าอะไรเงี้ย แฟนแฟนไม่พูดเนาะอืมมันไม่ใช่เรื่องของแฟน เข้าใจไหมคะ ไม่ต้องเอามาบอกด้วยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ว่า เรื่องส่วนตัวของเขาก็คือเรื่องส่วนตัวของแฟร์เพราะฉะนั้นแฟร์ก็น่าจะรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว อืม ไม่ต้องเอามาบอกนะครับ <laughs> บางบางอย่างแฟนไม่อยากให้ เออเอาง่ายๆอย่า spoil ใช่ใช่ใช่
ที่ในตรงบ่าวะเนี่ยอ๋ออาบน้ำเสร็จหมาด
เขาไม่เห็นมี
ลูกค้าให้เสื้อกันฝนมา บอกฝนตกค่ะเป็นห่วงพี่ไรเดอร์ขอบคุณลูกค้าที่เป็นห่วงมากๆเลยนะครับ
น่ารักจัง
<laughs> ของลูกมั้งเนี่ย น่าจะของลูกมั้งเนี่ยอืมก็น่ารักดีนะครับ
อุ้ยน่ารักจัง
ก็น่ารักดีขอบคุณลูกค้าจากใจจริงนะครับ นี่ยังไม่ถอดหมวกนะ ถ้าถอดหมวกแล้วก็ <laughs> ขออนุญาตโชว์เลยแล้วกัน ถ้าถอดหมวกแล้วก็ เป็นไงมึงเอ้ยก็คือติดแยกไฟแดงไหนมองกูทุกแยกอ่ะ เด่นนะเด่นไปเลยอ่ะ
น่ารักจัง น่ารักจัง น่ารักจังเลยอะ
ๆที่ในตรงบ่าวะเนี่ยอ๋อ
ทำไมมีแต่คลิปซ้ำวะ เท่จริงเสียไม่ได้
น่าคิดนะมึง
เอ่อพรุ่งนี้ขอประชุมเวลาด่วนนะครับต๊อตเตะเสียไม่ได้ภัยคุกคามระดับตำบลครับ
น่าคิดนะ
ขอขอประชุมโดยด่วนนะครับ
เอาจริงไหมพี่
อ่า
ผมไปดูคลิป TikTok อะที่พี่บอกว่าตอสมันไม่ทันคนนะพี่
เออเด็กน้อยไร้เดียงสาครับมันบอกอืมเออ
พี่รู้ไหมว่า พี่รู้ไหมว่าพวกเราอะไม่ทันตอสอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมเข้าใจนะพี่ว่าพี่อาจจะผ่านคนมาเยอะผมว่าคนแบบตอสพี่ไม่เคยผ่านแน่นอน
น่าคิด
เราไม่ทันตอสพี่ผมพูดได้เลยนะว่าทุกคนที่ที่คุยอยู่กับมันไม่มีใครทันมันสักคนถ้า
น่าคิดน่าคิด น่าคิดน่า น่าคิดน่าคิด
อันนี้ผมบอกจริงๆนะอันนี้อันนี้ผมพูดจริงๆเลย
อ่าวันนี้ประเด็นนี้อันนี้เข้าใจเข้าใจมองมุมกลับใช่เข้าใจเข้าใจ เพราะไอ้เฮี้ยเนี่ยเป็นเป็นเหมือนบุคคลยกเว้น
มันมีอ่ะผมไปเอาเท่าที่ไปเจอไม่ว่าจะเป็นพวกพี่แบงค์หรือพี่ดำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคุยเรื่องนี้กับตอนว่าไม่ทันคน
อืม อืม
แต่ทุกคนอ่ะไม่ทันมันสักคนผมพูดเลยนะว่าเพื่อนผมเนี่ยยิ่งกว่ากฎดิฉลาดเป็นกฎอ่ะทำตัวไร้เดียงสารู้ทุกอย่างรู้แม้กระทั่งรู้ทุกอย่างจริงๆ
คนแบบนี้น่ากลัวนะ
อืม แต่บางครั้งมันคือที่มันทำทำเป็นไม่รู้เรื่องเนี่ยคือมันแกล้ง อีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
ถูก ถูกอันนี้ผมพูดจริงอันนี้ไม่ได้กวนกวนด้วยนะพี่
มันมันมีคนมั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 นมีหลายชั้นใช่ไหมอ่ะอันนี้เราพูดตรงๆเลยพี่กำลังวิเคราะห์มันอยู่ สิ่งที่พี่เจอ
เราเนี่ยไม่ทัน ไม่ทัน
เออ
พี่รู้ไหมว่าผู้ใหญ่ เท่าที่ผมคบกับมันมาผู้ใหญ่ทุกคนที่ที่เข้ามาผ่านเข้ามาในชีวิตมัน
เออ เออ เออ
รักและหลงตอสหมดเลย
เออ
พี่เปาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เอ็นดูมันมากๆถูกไหมพี่
ใช่ แต่มันไม่โง่ใช่ไหม
ผม ผมว่าพี่น่าจะดูออก
อืม
อ่ะตัวตัวจริงกับข้างนอกข้างนอกมันก็จะเป็นแบบไร้เดียงสา
เออ
ผู้ใหญ่ถึงรักมันนะพี่
เออ พอข้างใน
ข้างในผู้ใหญ่เขาก็จะจะกระทืบมันถึงบ้านไงพี่
อืม เดี๋ยวพี่ลองทบทวนก่อนนะที่พี่เจอมัน มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ตามที่ตามที่หมัดพูดก็ก็ถูก อย่างนี้แหละเขาเรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ
ใช่พี่
อืม
ไม่ว่าจะผู้ใหญ่คนไหนอะพี่เป็นที่เป็นผู้ใหญ่อะรักมันหมดอะรักทุกคนอะ
อืม อืม
หลงมันหมดอะ
อืม มันพูดเป็นมันพูดเป็นมันพูดเป็นเออมันพูดเป็น
เอาไง ใช่ มันชอบทำตัวเป็นเป็นแบบน้ำน้ำน้ำไม่เต็มแก้วอะพี่ หรือมันไม่เต็มจริงๆวะ
ก็อย่างที่บอกไงว่าอัจฉริยะคนบ้ามันมีเส้นบางกั้นอยู่มึงไม่รู้เหรอจริงๆ กูบอกเลยกูก็เคยเข้าใจความรู้สึกนี้
แต่ผมแกล้งพูดไปงั้นแหละแต่ผมว่า
ใช่
มันมัน
อะ
ไม่มีใครทันมัน
อัจฉริยะคนบ้ามันมีเส้นบางกั้นอยู่กูก็เข้าใจ
ให้ตายเถอะ
ขอบคุณสำหรับแต้มปลาทูนะเหมียวเหมียว
ว่าแล้วดาบมันหายไปไหนหมดมันไปติดเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เออดีจริงดีจริง ดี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 
ดาริ่งของเขาจุมิง
จบมา
ฝันดีนะคะ Good night.
ทำไมไม่เอาไม่เอาตอนสอบแบบจุ๊บแบบจุ๊บสาวคนนึงอะที่เราเคยฟังอะ แบบ ตอนไหนวะเราเคยฟังอะเราเคยฟังอยู่อะ อืมอันนั้นคือแบบ อืม แต่ตอนนี้ก็ได้ฟังทุกวันแหละ
ผมเสียความรู้สึกนะเว้ยเอาตรงๆอ่ะไม่ได้
เขาคุยกับเธอเรื่องนี้ไปหรือยัง
ว่า กาชาเหรอ โอ้ไม่เป็นไร ถ้ามันมาเดือนหน้าเขาก็มีเงินเหลืออยู่เธอได้อยู่ น่าจะพอแหละ มันไม่น่าเยอะกว่านี้หรอก
ใช้คำว่าเหลือ
ตัดคลิปเก่งจังเลยอ่ะคนนี้ใครอ่ะ
เออ
เขาคุยกับเธอเรื่องนี้ไปหรือยัง
ตัดเก่งมากเลยอ่ะแบบว่า สนใจอยากตัดคลิปไหมคะแบบแบบอันนี้อ่ะ สนใจอยากตัดคลิปไหมคะ มาไหม